สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่เนย Food ค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำวุ้นอัญชันกะทิกันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะใช้เป็นกะทิค่ะอยู่ที่ 350 ml ค่ะ หรือประมาณ 1 ถ้วยครึ่งนะคะ ตามด้วยผงวุ้นค่ะอยู่ที่ 2 ช้อนชาครึ่ง จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักวุ้นให้อิ่มตัวค่ะประมาณ 10-15 นาทีค่ะ ค่ะ แล้วก็คนวุ้นนะคะ ให้วุ้นกระจายเล็กน้อยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำตัววุ้นอัญชันนะคะ เราใช้น้ำเปล่าอยู่ที่ 350 ml ค่ะ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ดอกอัญชันลงไปค่ะ ประมาณ 12-15 ดอกค่ะ ต้มให้ได้สีตามต้องการเลยนะคะ เราจะใช้สีเข้มมากเข้มน้อยก็ตามที่เราชอบเลยค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะใช้สีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมากรองค่ะ ด้วยกระชอนนะคะ พอกรองเสร็จแล้วเราก็จะเทใส่ลงหม้อเดิมค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ผงวุ้นลงไปค่ะ 2 ช้อนชาครึ่งค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะพักทิ้งไว้ก่อนค่ะ ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาต้มวุ้นกะทิกันก่อนนะคะ แล้วก็นำวุ้นกะทิค่ะ ลงมาต้มให้ผงวุ้นละลายให้หมดนะคะ จนไม่เป็นเม็ดทรายเลยค่ะ พอผงวุ้นละลายหมดแล้ว เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ 80 กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ คนให้น้ำตาลทรายและเกลือละลายให้หมดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักทิ้งไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการต้มวุ้นอัญชันกันค่ะ แล้วก็นำหม้อวุ้นอัญชันนะคะ มาต้มให้ผงวุ้นละลายให้หมดค่ะ ค่ะ พอผงวุ้นละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ 70 กรัม คนน้ำตาลให้ละลายให้หมดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปหยอดใส่พิมพ์ค่ะ วันนี้นะคะ แม่เนยก็จะใช้พิมพ์เป็นถ้วยจีบแบบนี้นะคะ ขนาด 1 ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่เป็นถาดก็ได้นะคะ เราก็จะทำเป็นชั้นๆนะคะ ขนาดชั้นก็ความหนาตามต้องการค่ะ วันนี้แม่เนยทำทั้งหมด 4 ชั้นค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็พักทิ้งไว้ค่ะ ประมาณ 10 นาทีนะคะ พอพักทิ้งไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาหยอดตัววุ้นกะทิกันค่ะ อันนี้นะคะ หน้าวุ้นของเราก็ ตึงๆเล็กน้อยนะคะ ผิวหน้าวุ้นของเราตึงๆ แล้วก็หยอดกะทิลงไปได้เลยค่ะ เราไม่ต้องให้วุ้นนะคะ แข็งจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวเวลาเราหยอดชั้นต่อไปเนี่ย มันจะแยกชั้นออกจากกันค่ะ มันจะไม่ติดกันนะคะ พอให้ผิวหน้าวุ้นนะคะ แค่ตึงๆ พอเซ็ตตัวเล็กน้อยนะคะ ก็นำมาหยอดอีกชั้นต่อไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็พักทิ้งไว้ค่ะ ประมาณสัก 10 นาทีนะคะ ชั้นต่อไปนะคะก็เหมือนเดิมค่ะทำเหมือนเดิมนะคะ เราก็หยอดวุ้นอัญชันลงไปค่ะ ความหนาของแต่ละชั้นก็แล้วแต่ชอบนะคะ ใครจะหยอดแค่2ชั้นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวชั้นต่อไปค่ะ เราก็พักให้วุ้นเซตตัวนะคะ แล้วก็หยอดชั้นต่อไปได้เลยค่ะ วันนี้แม่เนยก็จะทำทั้งหมด4ชั้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักวุ้นให้เซตตัวค่ะ ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ วุ้นของเราก็เซตตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ เราก็จะแกะออกมาแบบนี้นะคะ หน้าตาวุ้นของเราค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ วุ้นกะทิอัญชันของเรานะคะ ก็ทำกินเองง่ายๆค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ